สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็มากันในโจทย์ SAT Math กันต่อนะครับแต่ว่าเป็น SAT Math ใน part ของ Geometry นะอันนี้พี่ก็แยก part ออกมาก็คือเอา Geometry เนี่ยแยกออกมาเลยนะครับ Geometry เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องรูปของเรขาคณิตนะแล้วมันก็จะมีตรีโกณเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูที่ข้อที่ 1 ที่เป็นข้อของ SAT Math Geometry กันเลยนะครับข้อแรกนี้เขาบอกว่า triangle นะ triangle คือสามเหลี่ยมนะครับ PQR has right angle ที่จุด Q นะครับนี่ right angle นะอยู่ที่จุด Q นะครับงั้นเราก็เนื่องจากว่ามันเป็นอย่างที่บอกนะครับมันเป็น geometry คือเรื่องเรขาคณิตเนี่ยน้องวาดรูปเข้าไปได้เลยครับว่า triangle ที่มี right angle นะก็เป็นแบบนี้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด รูปประมาณนี้นะครับแล้วจุด Q เนี่ยอยู่ตรง right angle แบบนี้นะครับส่วน PR น้องจะใส่ตรงจุดหนอดตรงยอดตรงไหนก็ได้โอเคไหมมันก็จะเป็นสามเหลี่ยม PQR เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปทีนี้เขาบอกว่า if sin R is 4 over 5 นะครับ is equal 4 over 5 เนาะ sin ทีนี้ sin คืออะไรนะครับถ้าเป็นในภาษาอังกฤษก่อนนะ sin เนี่ยมันจะคือ opposite side โอเคป่ะงั้น opposite อะไรถ้ามันต้องอิงเนาะว่าอิงมุมอะไรงั้นอันนี้ opposite r ครับsin r ก็คือ opposite r แล้วส่วนด้วย ด้านที่เป็นด้านฉากเนาะ opposite เนี่ยถ้าในภาษาไทยก็คือด้านตรงข้ามของไอ้เจ้ามุม r นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนด้วย มุมตรงข้ามมุมฉากตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเขาจะใช้คำว่า hypotenuse นะครับนี่ มันก็จะแปลว่าเหมือนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็ง่ายๆครับอันนี้ก็คือข้ามส่วนด้วยฉากครับ ภาษาไทยก็จะเป็นข้ามส่วนฉากอันนี้พี่ก็สอน part ของภาษาไทยไปด้วยนะครับ งั้นข้อนี้แปลว่าอะไรแปลว่าตรงข้าม R คือ4ข้างบนน่ะคือ4งั้นตรงข้าม R ครับคือ4ก็คือด้านเนี้ย4โอเคปะส่วนตรงข้ามมุมฉากก็คือ hypotenuse เนี่ยนะครับตรงข้ามมุมฉากก็คือตรงข้ามมุม Q อ่ะจะเท่ากับ5ครับ นี่เราจะได้แบบนี้เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บทีนี้เราจะไปหาด้านที่เหลือคือด้าน QR ได้จากอะไรจาก พีทาโกรัสทฤษฎีบทพีทาโกรัสโอเคไหมนะครับงั้นเราจะหาด้าน QR ได้ซึ่งอันนี้มันโอ้โหมันง่ายมากอ่ะมันมี4กับ5แล้วงั้นด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งจะเป็น3ทันทีครับ เลข3เนี่ยโจทย์ไม่ได้บอกมาเนาะแต่ว่า3เนี่ยมันจะคือเกิดจากเอาไอ้เจ้า5กำลัง2แล้วลบ4กำลัง2ครับแล้วไป square root ครับโอเคปะซึ่งมันจะเท่ากับเลข3นั่นเองนะครับอันนี้ลองไปหาดูได้นะอันนี้พี่ก็ mark เอาไว้นะครับนี่ก็คือเลข3เนี่ยมาจากการเอา ด้านตรงข้ามมุมฉากไปยกกำลังสองแล้วลบด้วยด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งเนี่ยไปยกกำลังสองแล้วก็เอามาถอด square root นะครับแล้วจะได้ด้านนี้นะอ่ะพอเราได้แบบนี้ปุ๊บทีนี้โจทย์ต้องการถามหา tan p ครับ What is the value of tan p? Tan คืออะไรอ้าว tan จะหมายถึง ถ้าในภาษาไทยเนาะคือข้ามส่วนชิด ข้ามคือ opposite เหมือนกัน งั้นอันนี้ opposite side ของตัว p นะครับ ส่วนไอ้เจ้าด้านที่เป็น ด้านชิดเนี่ย ภาษาไทยเขาภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า adjacent นะครับ adjacent ซึ่งก็ต้องคือ adjacent ตรง p เหมือนกัน ก็คือชิด p นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือแปลเป็นไทยก็จะคือข้าม ส่วนด้วยชิดครับ โอเคปะนะข้ามส่วนด้วยชิดก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามส่วนด้วยด้านชิดก็จะคือฟังก์ชัน tan นั่นเอง เพราะฉะนั้น tan p จะเท่ากับตรงข้าม p ครับ p อยู่ไหนล่ะ p อยู่นี่ ตรงข้าม p คืออะไร ตรงข้าม p คือนี่ครับ เลข 3 ครับ แล้วก็ชิด p คืออะไรครับ ชิด p คือ 4 ครับ เอาพี่ชิด p ใช้ 5 ไม่ได้เหรอ 5 ไม่ได้นะ เพราะ 5 เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากไปแล้ว เป็น hypotenuse ไปแล้วนะครับ งั้นข้อนี้ tan p จึงใช้เศษ3ส่วน 4 จบครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นเรื่องใน part ของ geometry ที่อิงกับไอ้เจ้า trigonometric นะครับ โอเค งั้นข้อนี้ก็เรียบร้อยใน part geometry ข้อที่ 1 day 1 ใน part นี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทั้งเรียนในระบบไทยและระบบเทศนะครับอ้าวเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ